333 Riverside อนาคตสมบูรณ์แบบริมโค้งน้ำเจ้าพระยาบนทำเลศักยภาพติดวงแหวนรถไฟฟ้า MRT Blue Circle Line ที่เชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้ง13สายทั่วกรุงเทพเจ้าพระยา สายน้ำแห่งชีวิตจุดรวมทุกเรื่องราวของวัฒนธรรมและเป็นพลังขับเคลื่อนให้ก้าวไปข้างหน้าซ้ายจะรด,ดขวาผืนฝาจะรด,ดผืนน้ำคือคุณค่าที่เหนือกว่าในทุกมุมมอง ด้วยแรงบันดาลใจจากสายน้ำและธรรมชาติสู่ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์สงบร่มรื่นและเป็นส่วนตัวบรรจงออกแบบเชื่อมโยงจากภายนอกสู่ภายในสุนทรุรยภาพแห่งการพักผ่อน ออกแบบพื้นที่ส่วนกลางให้เปิดรับทัศนียภาพแนนกวาง w t t r r ร r o n t สูตรโอโซนบริสุทธิ์กับพื้นที่สนขนาดใหญ่กว่า4,800ตารางเมตร ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพร้อมดื่มด่ำไปกับวิวโค้งน้ำเจ้าพระยาพักเอนกายอ่านหนังสือปลดปล่อยอารมณ์และความคิดไปกับธรรมชาติรอบตัว สัมผัสกับมุมมองที่เป็นที่สุดในทุกช่วงเวลาออกแบบภายในให้โปรง่งโลง่งอยู่สบายเพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง พราะที่แห่งนี้คือคอนโดมิเนียมแห่งอนาคตสมบูรณ์แบบริมโค้งน้ำที่สวยที่สุดของเจ้าพระยาอยู่ให้โลกอิจฉาคุณ333 Riverside